ตอนที่ผมศึกษาใหม่ๆผมงงมากๆเลยครับว่าแบบไหนคือเส้นเกศาจริงๆแล้วแบบไหนจะเป็นเส้นมวลสารเพราะอย่างเส้นมวลสารก็มีลักษณะสีขาวเหมือนกันแต่ถ้าเป็นเส้นพระเกศาหลวงพ่อมีทั้งสีดำแล้วก็เกศาแก้วคลิปนี้ผมเลยจะมาแนะนำพี่ๆทุกท่านว่าเส้นเกศาที่ผุดออกมาจากเนื้อองค์พระที่เป็นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นมีลักษณะแบบไหนและพิจารณายังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ เส้นเกศาในความที่ผมเข้าใจและแบ่งได้เป็นสองอย่างคือเส้นเกศาแก้วแล้วก็เส้นเกศาที่เป็นสีดำลักษณะของเส้นจะมีความแข็งและจะต้องเป็นเส้นเหมือนเส้นผมของเราครับจะไม่ได้เป็นลักษณะของเส้นที่อ่อนนะครับจะบอกว่าไม่ยาวมากก็ไม่ได้เพราะว่าบางองค์ที่ผมเจออย่างองค์ที่ผมห้อยคอก็ลักษณะยาวเหมือนกันบางองค์ที่ผมเช่าเป็นร้อยองค์ก็ไม่ได้มีทุกองค์ครับเดี๋ยวเรามารับชมกันว่ามียังไงบ้างนะครับพอที่ทุกท่านเห็นวันนี้ผมเตรียมมาจะมีเป็นพระคำข้าวรุ่นแรกแล้วก็เป็นพระหางหมาก เดี๋ยวลองให้ดูอย่างพระคำข้าวรุ่นแรกก่อนนะครับ ซึ่งพระคำข้าวรุ่นแรกจะหาที่มีพระเกศานี่ก็น้อยมากๆนะต้องเป็นเกศาแบบเป็นเส้นนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นพิมพ์แขนจุดบัวหลายจุดที่ออกมาทำคอนเทนต์นี้เพราะว่าส่งผลต่อเรื่องราคาในการเช่าหาบูชาด้วยนะครับ บางองค์ที่สวยๆแล้วมีพระเกศาก็สามารถอัพราคาเพิ่มขึ้นได้ในกรณีของท่านที่จะนำมาแบ่งปันให้ผมเช่าด้วยแล้วก็อย่างบางองค์อาจจะไม่ได้สวยคมมากแต่มีพระเกศาเราก็อาจจะมาบวกลบกันได้เรื่องสภาพและราคาที่จะแบ่งบูชากันนะครับก็เลยตั้งใจมาทำคอนเทนต์นี้ทุกท่านได้ศึกษาได้เข้าใจกัน อย่างพระเกศาหลวงพ่อนี่ตรงนี้ทุกท่านน่าจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับ บริเวณตรงนิ้วชี้ผมจะมีพระเกศาหลวงพ่อออกมาจากเนื้อองค์พระเลย เราจะไม่พูดถึงกรณีที่นำพระเกศามาติดกาวแล้วก็มาติดที่เนื้อองค์พระนะครับเราจะพูดถึงกรณีพระเกศาที่ออกมาจากเนื้อองค์พระจริงๆสังเกตเห็นไหมครับว่าจะเป็นเส้นแข็งๆที่ออกมาจากเนื้อองค์พระเลยบางองค์อาจจะมีเส้นเดียวบางองค์อาจจะมีสองเส้นก็แล้วแต่นะครับแต่ยิ่งถ้าบางองค์มีพระเกศาได้ยาวแล้วก็สภาพสวยแบบนี้ก็อัพราคาได้สูงเลยนะฮะขึ้นอยู่กับความพึงพอใจด้วยองค์นี้ก็จะมีพระเกศาหลวงพ่อเหมือนกันครับอันนี้ที่ผมคัดมานะฮะ เป็นพระคำข้าวรุ่นแรกพิมพ์นิยมแขนจุดบัวหลายจุดนี่องค์นี้จะมีตรงนี้เลยนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับว่าพระเกศาจะอยู่ด้านข้างซ้ายมือด้านข้างขวามือจะอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วแต่ขององค์พระนะครับแต่ต้องผุดออกมาจากองค์พระที่มีลักษณะแบบนี้จริงๆอย่างองค์นี้จะมีบริเวณมุมบนซ้ายมือครับ จะเป็นเส้นที่ออกมาจากเนื้อองค์พระเลย นี่นะครับเป็นลักษณะพระเกศาที่อยู่ในพระคำข้าวหรือว่าแม้กระทั่งพระหางหมากหรือรุ่นอื่นก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองให้ดูอย่างพระหางหมากบ้างไม่เกี่ยวกับพิมพ์นะครับว่าพิมพ์ไหนจะมีไม่มีนะฮะขึ้นอยู่กับพระแต่ละองค์นะครับอย่างองค์นี้ก็จะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับด้านข้างด้านล่างเห็นไหมฮะจะเป็นเส้นเกศาสีดำฝังอยู่ในเนื้อองค์พระเลยอย่างองค์นี้ก็จะมีบริเวณด้านข้างเหมือนกันเป็นเส้นสีดำครับ เห็นไหมครับเป็นเส้นสีดำชัดเจนเลยนี่จะเป็นชุดที่ผมห้อยคอประจำนะฮะตัวอย่างเป็นเส้นเกศาแก้วและเป็นแบบยาวนะครับถามว่าหายากไหมผมว่าหายากเหมือนกันในกรณีที่มีเส้นเกศาแล้วอยู่ในฟอร์มพระที่สวยนะครับ ออกมาจากเนื้อองค์พระอย่างชัดเจนเลยนะฮะนี่ยาวมากตรงนี้สองเส้นเลยครับ วิธีการดูเส้นเกศาที่อยู่ในเนื้อองค์พระจริงๆหรือเปล่าบางท่านเขาจะใช้วิธีการเป่าเหมือนกันซึ่งส่วนตัวผมไม่แนะนำนะเพราะว่าการเป่าไปถ้าเกิดเจอพระที่ผิวเดิมๆแล้วเราไปเป่าปุ๊บอาจจะทำให้ผิวขององค์พระท่านไปด้วยหรือว่าจะมีเรื่องของน้ำลายหรือว่าอะไรต่างๆที่ไปโดนองค์พระด้วยนะครับจริงๆใช้กล้องส่องพระก็เห็นชัดแล้วนะครับเพราะว่าพระเกศาต้องอยู่ในเนื้อองค์พระคือต้องฝังในเนื้อองค์พระเลย เราก็แค่ใช้กล้องส่องพระดูหรือว่าท่านใดไม่มีอาจจะต้องลองพวก ใช้ไม้จิ้มฟันเล็กๆลองเขี่ยๆดูว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่าบางอย่างที่เป็นเหมือนเส้นเหมือนกันแต่ไม่ใช่เส้นเกศาแค่เราเขี่ยๆหรือเราปัดๆไปก็ออกไปแล้วนี่ผมก็จะมีตัวอย่างให้ดูครับว่าอย่างเส้นที่ผมหมายถึงมีลักษณะยังไงเป็นเส้นประมาณนี้ครับใต้ออ่างครับ เขาจะเป็นเส้นโค้งๆจะดูมีความอ่อนตัวจะไม่ได้เป็นเส้นแข็งเหมือนเส้นผมนะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวผมคิดว่าแบบนี้น่าจะเป็นเส้นมวลสารไม่น่าจะเป็นเส้นเกศานะฮะ ซึ่งไม่ได้ส่งผลกับการที่จะอัพราคาหรืออะไรเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้พูดกันตามตรงนะครับเพราะถ้ามีเส้นเกศาก็สามารถจะอัพราคาเพิ่มขึ้นได้นิดหน่อยแต่ถ้าสวยๆก็อัพราคาพูดคุยกันได้ครับนี่ก็เป็นวิธีการดูพระเกศาที่ออกมาจากพระผงของหลวงพ่อว่าผมมีวิธีการดูยังไงมาแชร์ให้พี่ๆทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ได้รับชมแล้วก็ได้ศึกษาร่วมกันท่านใดที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างมาพูดคุยกันได้นะครับก็ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Youtube กราวในพระเครื่องด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามก็ สี่พันสามร้อย ท่านแล้วยังไงถ้ามารับชมก็ช่วยกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อต่างๆมาให้รับชมกันอีกส่วนท่านใดที่อยากจะบูชาวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อผมจะมีไลฟ์สดทางช่องทางเพจ Facebook กราวในพระเครื่องมากดถูกใจกดติดตามได้เลยผมจะมีไลฟ์สดกันทุกวันพุธและวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มตรงครับจะมีไลฟ์สดแบ่งปันพูดคุยกันนะครับก็มารับชมกันได้ส่วนท่านที่อยากจะแบ่งปันวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้ผมบูชาผมยินดีรับเช่าส่งภาพมาได้ที่ ไลน์ แอด แอท จี เอ็น ที เอส หนึ่งเก้า ได้เลยครับรบกวนส่งภาพพร้อมราคาแล้วก็เบอร์ติดต่อผมจะตอบกลับเฉพาะรายการที่ผมสนใจเท่านั้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันถึงตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ